หลายประเทศต้องการจะเป็น home port นั่นคือรายได้เม็ดเงินที่เข้ามามากมาย
แง่ของสิ่งแวดล้อม cruise เนี่ยไปจอดที่อ่าวป่าตองมันมีความเสี่ยงขยะการจราจรขนส่งถามว่าถ้าเกิดน้ำมันรั่วขึ้นมามันเสียหายทั้งหาดป่าตองเลย
เพราะฉะนั้นการที่มีท่าเรือน้ำลึกรองรับครูซเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับ
มีการศึกษาแล้วทุกอย่างมันพร้อมอ่ะแต่ว่าไม่มีโครงการนี้บรรจุอยู่ในแผนพัฒนา
มีหลายโครงการที่จริงๆต้องรอการตัดสินใจจากส่วนกลางพูดง่ายๆ
ใช่ใช่อันนี้คือทุกจังหวัดของประเทศไทยเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเป็นระบบการปกครองส่วนภูมิภาค พูดง่ายว่าโดยรวมเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะสำหรับท่องเที่ยวสำราญทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่
ซึ่งนี้ก็คือเป็นโซนน้ำลึกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ซึ่งเรือขนาดใหญ่สามารถเข้ามาได้
ใช่ครับมีการศึกษาแล้วถึงความเป็นไปได้และความเหมาะสมทุกอย่างมันพร้อมอ่ะ
อืม ครับ อืม
แต่ว่าที่เราแปลกใจคือไม่มีโครงการนี้บรรจุอยู่ในแผนพัฒนา
อืม
เนี่ยมันเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งของการพัฒนาในจังหวัดต่างๆ
อืม
ซึ่งรวมถึงจังหวัดภูเก็ตด้วย
ครับ
มีการพูดกันมายาวนานมากเลยว่าเมื่อไหร่จะสร้างนะสร้างท่าเรือควรจะสร้างได้แล้ว มันพูดกันมิติในหลากหลายพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นตัวเกาะสมุยเอยเนี่ยพอมันเป็นภาครัฐส่วนกลางเนี่ยเรามองว่าการขับเคลื่อนมันใช้เวลา อันที่สองก็คือมันไม่ได้เห็นมิติของความต้องการในเชิงพื้นที่อ่ะเออมันแค่เอานโยบายส่งต่อมา อันที่สามก็คือตัวงบประมาณในการก่อสร้าง
ธุรกิจท่องเที่ยวคือธุรกิจต้นน้ำที่สำคัญ มันเป็นธุรกิจที่กระจายรายได้ไปถึงภูมิภาคเข้าไปถึงท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเข้าใจตรงกันว่าการรับนักท่องเที่ยวจากครูซเนี่ยมันมีประโยชน์ในเศรษฐกิจของประเทศ ผมคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
หลายๆโครงการเป็นโครงการที่เกิดจาก ความเห็นในพื้นที่ก็จริงแต่การจะผลักดันได้เนี่ย สุดท้ายอาจจะต้องไปผูกโยงกับส่วนกลาง
ไม่ใช่อาจจะต้องผูกโยงกับส่วนกลางอยู่ดี มันคงหลีกเลี่ยงการ ขึ้นตรงกับความเห็นชอบของหน่วยงานรัฐไม่ได้ แต่เราอธิบายได้ครับ และเราเชื่อว่าวันนี้ทางรัฐบาลส่วนกลาง โดยเฉพาะหน่วยงานสภาพัฒน์ที่ดูแลเรื่องโครงการต่างๆเนี่ย เขาเห็นฝีมือคนภูเก็ตมาพอสมควร น่าจะทำให้เกิดความสบายใจเวลาเราเสนอโครงการต่อไปได้ครับ
โอเค ในเรื่องเทคนิคในเรื่องงบประมาณขนาดใหญ่ แน่นอนอาจจะต้องมีกระทรวงส่วนกลางเข้ามาสนับสนุน เพราะว่า เนื่องจากเป็นโครงการขนาดใหญ่
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันควรจะมีการทำงานร่วมกัน แล้วก็แผนพัฒนาเนี่ยก็ต้องมีการ บรรจุไว้ชัดเจน
ครับ
ไม่ใช่เพียงแต่ว่า ได้ยินว่ามีโครงการนี้ก็มาใส่ไว้ก่อน
อืม
ส่วนจะเกิดไม่เกิดก็ค่อยว่าอีกทีไอ้งั้นมันผมว่ามันหมดยุคแล้วนะมันมันฉาบฉวยไปนิดนึง
ครับ
เราจะเห็นว่าเวลาเราสร้างตัวท่าเรือเนี่ยหลายประเทศก็จะมี business model ที่ไม่เหมือนกัน หลายประเทศก็จะใช้ลักษณะของให้ภาครัฐสร้างให้เอกชนบริหาร เวลาเอกชนบริหารจัดการมันมองในมิติของกำไรนึกออกมาเพราะฉะนั้นเวลาขับเคลื่อนมันก็จะง่ายขึ้น หรือบางทีเป็นลักษณะของการร่วมทุนระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชน เพราะฉะนั้นจะมองในมิติของการ decentralize เนาะให้อำนาจส่วนท้องถิ่นน่ะมันก็จะเป็นความน่าสนใจว่าเออที่สุดแล้วมันตอบโจทย์มันเกาถูกที่คัน มันสามารถที่จะเป็น สิ่งที่มันเป็นความต้องการมาจากพื้นที่ที่มัน bottom up ขึ้นมา แล้วก็มันสะท้อนได้เห็นความต้องการในเชิงพื้นที่ ถ้าเกิดเรามองภูเก็ตนะให้ภูเก็ตเป็นเป็นเป็นเหมือนต้นแบบเป็น sandbox ก็ได้ค่ะว่าในอนาคตเราลองให้พื้นที่สักพื้นที่หนึ่งซิบริหารจัดการด้วยตัวเองโดยเฉพาะในมิติของเมืองท่องเที่ยวเนี่ยลองดูซิว่ามันน่าจะเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เราจะได้เห็นคนที่เก่งในมิติของการท่องเที่ยวมาขับเคลื่อนการท่องเที่ยวด้วยตัวของเขาเอง